สวัสดีนะครับผม อยู่กับพี่สันคนโคกรถไถทองคำนะครับ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวต้องชี้แจงหน่อยนึงรถอ่ะ
ว่า
แคมเขามันเป็นแคมรอบ
อ่า
อ่ากำลังมันจะไม่ค่อยมีแต่เราลองวันนั้นน้ำมันโลม
อ่า อ่า อ่า
อันนี้นาโนนเนี่ยลองดู
เออเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็น
เผลอๆอาจจะต้องลดวินหน้าลง
อืม
เพื่อจะเอารอบใช่ไหมล่ะ
อืม อืม
เราเราสั่งเขาเราสั่งเขา
อ่ามันต้องประมาณนั้น
อ่าฟังตาม
แคมรอบมา
อ่าเราสั่งเขาเป็นแคมรอบมา
นั้นนะครับเดี๋ยวเออ เดี๋ยวว่าของอู่เขาไม่ดี ตามจริงไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่มันเป็นแคมรอบ
เอาไปแข่งอย่างเดียว
อืมมันคือมันเป็นรถแข่งนะครับ
ของช่างหนุ่ยเขาสั่งได้ถ้าเต็มได้
มัน อืม อืม
มั่นใจขนาดไหนถึงกะว่าไม่ใช้แก๊สล่อวะ
แล้วทำอะไรเพิ่มขยับปั๊มหรือหนุนหรือแผ่นชิม
ถ้าเป็นจิมเป็นสิบแผ่น
แซบเป็นสิบแผ่น วันนั้นที่เราลองกันมัน
แปด
แปดเนาะอ่า แล้วก็น้ำไม่ใช่อย่างกันนี้เนาะ
อ่า
อืมเดี๋ยว
เจอที่โหลมยิ่งกว่าวันนั่นอีกอะ
<laughs> นี่นะครับดูจากสภาพนาแล้วก็จะไม่น่ารอดอีกแล้วนี่ดูดิ ต้องดึงน้ำออกตลอดนะครับ นี่นะครับ เพราะว่ามันน้ำมันไม่แห้งนะครับ น้ำมันขัง
เดี๋ยวตะคำมายังอ่ะ
เดี๋ยวมา
จะเพ่ไหมน่ะ
แฟร์แคมบีบีก็อยู่ในรถของเสียคำนะครับ อ้าวทำเป็นเล่นเวลาไม่ติด ตัดแล้ว น้ำมันพ่นออกไหนปั๊มเหรอ
โอ้
ออกทูระบายเหรอ
มันเครื่องอ้วนเลยเหรอ
โอ้ยแล้วมันจะวิ่งได้ไหมอ่ะ ฮะ
ทำงานไหวเหรอวะ
มันเยอะกว่าไม่รู้
มันออกตลอดเลยอ่ะ
เฮ้ยมันอ้วนเลยนะเฮ้ย
เฮ้ยมันจะน็อกเอานะเนี่ย
มันยังเยอะอยู่เลยอ่ะ
มันอะไร
เลยครึ่งไฟพายอีกอ่ะ มันเครื่องอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวลองวิ่งดูก็รู้ทำไม่หายก็
มันจะเยอะเกินหรือเปล่าน้ำมันอ่ะ เอ้า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ดับเลย อืมน้ำมันเครื่องออกรูระบายไม่ต้องปิดตรงนี้ดีๆอ่ะลิ้นมันเนี่ย
ตอนแรกก็ดีอยู่ดีนะดินนะ
อืม รอดไหมเนี่ย จะรอดหรือเปล่าวันนี้
เร่งไว้ก่อนเร่งไว้ก่อน
ดับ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 
ดับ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  เดินเบาได้แค่นี้นะครับ <laughs> จะวิ่งได้หรือเปล่า <laughs> เดินเบา <laughs> เดินเบาในสุดแค่นี้นะครับ ถ้าดับผ่อนเบากว่านี้เดี๋ยวดับ จะรอดไหมนะวันนี้เนี่ยน้ำมันออกรูระบายขนาดนี้ เฮ้ย โอ้โหชิบหายแล้ว
เฮ้ย หลุมอะไรวะเนี่ย
โอ้ยตายเลยตกม้าตายเลยนี่
โอ้ย
เฮ้ ชิบหายแล้วชิบหาย เอารถมาดึงให้หน่อย
หลุมอะไรวะ
เฮ้ยขับเองเลยใส่เกียร์ไม่
โอ้โหแล้วบางโคนผมนี่มันเรียบร้อยไปแล้วมั้งเนี่ย
แน่นอน
โอ
เขาเขาให้ลงค่อมค่อม
้
ดูลงอ่ะ เขาให้ลงค่อมไปโน่น
อือหือแล้วมันหลุมอะไรเนี่ย
เอาก็หลุมที่ออกวิทน้ำเข้าตรงนี้เงา
โอ้ตายเลย
ก็เมื่อวานตะลมมันไอ้เสียคำมันก็ลงมันก็ค่อมไป
เหรอ
เออ
<laughs> เราทำงานรถมาดึงขึ้นเนี่ย
ไอ้ทำลงเนี่ยมันเหยียบขายนี่เลยเนี่ยรอยล้ออยู่เนี่ย
อืม คอมนี้ใช่ไหม มันต้องใส่มันโอ้เอาไม่กล้าอันนี้มันติดเสียมนี่ เออ หมดกันเลยพี่สัน เรียบร้อย <laughs> หงายเก๋งเลย
ก็ได้ไม่มีคลิปถ่าย กำลังแงะมาคุย แล้วพลิกปุ๊บอ้าวเฮ้ยอะไรวะ
น้ำมันหกหมดแล้วจาน แอบมากินงานหม
แล้ว ลงูมาดึงอ่ะ ขับท่อมาดิดึงตรง
โอ้เรียบร้อยเลย
เดี๋ยวรถมันเข้ามาเสียบอีก
แล้วมันจะหมุนติดไหมเนี่ย
ไม่รู้อะ
ไม่ใช่มันร้อนแล้วเหรอ
เออ
อ๋อไม่ติดนะ
นะ
จอดตรงนั้นเลย
ของรอ
โอ้โห
พี่ จอดตรงนั้นแหละ
มันมันหมดแรง
อ๋อ
หมดแรงก่อน
หมดแรงก่อนอืม
ผมล็อกคันเร่งแล้วไงกำลังจะลงนั่นแล้วไง
อืม ก็ว่าจะโชว์สักหน่อยโอ้โห
เออเกียร์จะจะปาดแล้วแต่ผมอะ
อืมแล้วนี่ไม่วิทน้ำ
แต่ไม่ลงเกียร์สองถ้าลงเกียร์สองนะไม่นานแล้วเนี่ย
ขึ้นแล้วเนี่ย โอ้เกมเลย
ไปยังหนูตกที่ว่างเลยดิ
เฮ้ยน้ำจะเข้าดีป่ะน่ะ
เออน้ำเข้าไอดีเปล่าเฮ้ย
เออเฮ้ยน้ำไม่ค่อยดีเว้ย
ไม่ได้ดิวิทมันวิทขึ้นน้ำเข้าไอดีอยู่แล้ว
เขาเลมันวิทน้ำนะเว้ย
หลงกันนี่
ไม่ต้องร้องก็ขึ้นนะ
ออกริมออกริม
เออออกเลยนะ
ต้องรีบปิดเลยนะก่อน
อ่ามามามาแก๊สแก๊ส
อืม
ล็อกเกียร์ไว้ แค่นั้นแหละพอ
โอ้น้ำ
อย่าเบรกอย่าเบรกฟืด
น้ำ
ไอ้ลูกกิ้งหมุนน่ะ
<laughs> รีบปิดเลยนะ
เครื่องเราทนอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
เฮ้ย
เร่งหน่อยเร่งหน่อย เร่งเครื่องหน่อย
เอารีบปิดรีบปิด โอ้ย
เข้าไม่เข้า
โอ้เปียกหมดแล้ว
เอาแล้วจะไปทำไมล่ะนะ
เฮ้ย โอ้แล้วจะมาทำไมเนี่ยฝั่งนู้นมองไม่เห็นกล้อง ปีสันเปียกหมดเลย โอ้ ตายเลยเปียกหมดเลยเนี่ย แล้วมันจะขึ้นได้ไหมเนี่ย อ้าว เอาเกียร์ได้ไหม โอ้ งัดบางโคนหักหมดแล้วรถพิสันเนี่ย ต้องหารถมาดึงนะครับเพราะว่ามันค้ำอยู่ เรียบร้อยเลย มันยังไม่พอยังไม่พังพออีกใช่ไหมเนี่ย น้ำเข้าไอดีหรือเปล่า ผมละเสียวเหลือเกินนะครับ ต้องเดือดร้อนยันมานะครับให้ยันมามาช่วย เอ ขอดูบางโคนนกนะครับว่ามันจะแตกหรือเปล่านะครับ จมขนาดนี้แล้ว เสียวหูฉีกนะครับ ให้ช่างหนูมาช่วยนะครับ ดึงขึ้นได้ไหมเนี่ย
โอ้ โอ้ก่อน
ได้ป่ะ เกาะได้ไหม
มีก็ว่าไปอย่าง
ถอยไป เบาๆ เฮ้ย เฮ้ยไม่ขึ้นนะ ต้องถอยหลังดึงนะครับ ต้องหันดึงข้างหลังอ่า ตายเลย โอ้โฟวินเสียอีกนะครับ ตัวเปล่ายังเอาตัวไม่รอดเลยแล้วทำไงดีเนี่ย ไป โฟวินเสียเฮ้ย เบา เบา โอ้แน่นอนมากบางคนไม่แตกนะครับ งอเลยมั้งเนี่ย งอนิดนึง บางคนงอเลย อย่างดีนะครับบางคนไม่ฉีก อ่ะลองดูวิ่งได้หรือเปล่า นาดอนนะครับ เกียร์หนึ่ง เกียร์หนึ่งเสียงดีมาก เอ้ย เอาสับสอง ได้ไหม เฮ้ย เหมือนจะดีกว่าเมื่อวานก่อนเยอะเลยนะครับ ทำไมเป็นกันเนี่ย เสียงไม่ขึ้นนะครับ เสียงตื้อๆไปเฉยๆเลยนะครับ สงสัยจูนน้ำมันลงเยอะไปหรือเปล่าเนาะนี่ดูดิ น้ำมันพุ่งออกเลยอ่ะออกท่ออ่ะ โอ้ไม่ได้นะครับอย่างนี้ไม่ได้ ไม่วิ่งเลยนะเนี่ย ขึ้นละสงสัยน้ำมันหนาไปหรือเปล่า ไม่วิ่งเลยนะครับ ระวังตกบ่อเก่าด้วยนะจาน อ่า เรียบร้อยไม่วิ่ง <laughs> อ่ะโอเคครับผม ตกลงแล้วอ่ะไม่ค่อยวิ่งนะเดี๋ยวรอดูว่าเขาจะแก้ยังไงนะครับสำหรับสมคิด โอเคครับก็สำหรับวิดีโอชุดนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ